เอาละครับทุกคนวันนี้เรามาสำรวจพีระมิดแห่งความพินาศกันนะครับ
คัด
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ดิว่าเราจะมาทำอะไรอ่ะ
เอาไป เอาพูดดิ
เงี้ยเลย
เอาพูดดิเอาคัด
เฮ้ยสวัสดีนะครับทุกคนครับเรามาเล่นบอลนะครับเอาใหม่นี่คัดที่กูอาย
เอาใหม่วันนี้เราจะมาเล่นสนามบอลแต่อยู่ๆลางสังหรณ์ของเราทุกๆคนอ่ะมันเปลี่ยนไปเหมือนมีอะไรโผล่มาอยู่ข้างๆตัวเราครับ ดีอย่า โอเคครับทุกคน
งั้นวันนี้เราจะดูกันนะครับ
โอเคไป
ตามผมมาเลย
ผมต้องกดบล็อกไปด้วยไป
เฮ้ยทุกคนเลยครับเนี่ยสีฟ้าโอ้โห
ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรบนครับ
ไหนทำไม
อะไรบนเนี่ย
อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยฮะ เดี๋ยว
ทำอะไรกัน
นะตอนแรกมัน ไม่มีทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้มันไม่มีทางนะว่าอะไรนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เราจะเข้าไปสำรวจดูไหม ที่เห็นบ้าง
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
หันจอไปดู
เอาได้เลย ไหนอะจีทำไมจะไม่เห็นทางออกเลยอ่ะ ไม่เห็นเลย
อ๋อ อะ
เฮ้ยเว้ยฟังก่อนนะว่าถ้าตาย
เออเนาะ
ตาย
จะตั้งตะข้องไม่ดี
โอเค
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
งั้นเราไป
ทำไม
นี่มันอะไรกันนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะทำไมตอนแรกผมอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมเผลอเข้ามา อะไรวะน่ะ
ที่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยโอ้โหมีไม้เขียนขวา
โอ้โหรู้จักมาก่อนเลยครับ
ไม่งโรงพยาบาลเหรอไม่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยครับ
ผมว่าน่าจะเป็นสถานที่ลึกลับนะครับ
ใช่ใช่
เฮ้ย แต่เราไปสำรวจกัน
มันจะเป็นสถานที่มาเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวคืออันนี้เหมือนเป็นสถานที่โบราณแล้วมันจะต้องมีกับดักอะไรหรือเปล่าอ่ะ
แน่นอน
ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมนะครับ
เอาไป อ่ะแล้วที่นี่มันจะมีกับดักไหมอ่ะ
ผมว่าเราต้องสำรวจไปก่อนแล้วถึงจะรู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เอาจริงดิโอเค
ใช่ใช่
ไป
ไปกัน
งั้นเราเข้าไปดูเลยครับ
ครับ
เฮ้ยอะไรสีแดง ไม่รู้เลยไม่เห็นเลยว่ะ
อะไรเสียแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยอะ
เอาเป็นว่าเราไม่ควรจะเข้าไปเหยียบนะครับเดินต่อไป
ใช่เราไม่ควรใช้คำผิด
นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมผมเฮ้ยส่องผมไปหน่อยดิ โอ้โหไม่ทางแคบจังวะ
ไปนี่ครับแล้วก็
เหมือนว่าที่นี่จะสร้างไว้เพื่อกันอะไรบางอย่างนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยว มันจะมีวัตถุโบราณที่ขายได้เงินไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ตรงนี้ทางตรงยาวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเดินไปเลยครับ
ทำไมทางมันเล็กจังวะ
มันมองไป
ฮะ
จะลง ไม่ได้ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเลยมีคนโดนกับดักตายฮะ
มาแล้ว หายไปแล้ว
เอ็งส่งไป หรือว่านี่คือการเสียสละของเพื่อนเราเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนผมหายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเขาวางสายนะแต่ว่าเขายังอยู่ในเกม
โอเคมา
ใช่
3เดี๋ยวนะแล้วที่นี่คือ ผมอุตส่าห์เดินมาตรงนี้แล้วก็ ไม่กล้าไปเลย เฮ้ยไปดิไปเป็นตัวตายตัวแทนดิ โอเคครับตอนนี้เรากำลังมาถึงซากวัตถุโบราณนะครับตอนนี้ โอเค เฮ้ยตรงนี้ทางโล่งสะดวก เฮ้ย อันนี้มันอะไรอ่ะ ปีนได้ด้วย
ต้องปีนแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันต้องปีน เดี๋ยวนะทำไมเพื่อนผมมาทางเนี้ย หรือว่าโดนดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่มันพลังของวัตถุโบราณไม่โอเค ฮะ
ด้วย
อะไรอ่ะ
ด้วย
เฮ้ย เราช็อกมากเลยนะครับเนี่ย มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน แป๊บนะเขา จะเดินไป และเองจะตัดจบ ไม่นะ ไม่นะเพื่อนผม มันต้องตายเพราะวัตถุโบราณ ข้า จะฆ่าเจ้า